มันไม่แจ้งเตือน
ใช่ไหม อ้าวแฟนมีเพจยัง
เป็นไรเนี่ยเพจอะไร
เพจคณะครับผม พรุ่งนี้ผมหยุดนะครับแต่ว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเป็นบริการนะครับ ถ้าบ่มีสองงานกับว่าสิพากันแบบกลับขอนแก่นแล้วก็นั่งเครื่องไปกรุงเทพแต่ว่า ขึ้นหอดลูกแต่ว่าอันนี้เพิ่นมี สิบ่ได้พัก มันเหมือนกับสัญญาณเน็ต ชัดเจนไหมฮะ พรุ่งนี้ คุณแม่มีสองงานนะครับ พรุ่งนี้ซ้อมมีสองงานครับผม แต่ผมแต่วงวงใหญ่ก็จะไปพักแรมกันที่อำเภอ อ่า อำเภอวิเชียรบุรีนะครับ วงใหญ่สิไปพักแรมอยู่วัดในเรื่องสีหลวงพ่อ เพิ่นเมตตาคือจะได้ไปแสดงแถวนั้นนะครับแต่พรุ่งนี้ว่างก็คือเราก็จะไม่ตีรถกลับสารคามเพราะว่าอยู่นี่มันก็ไกล วิเชียรบุรีแหละก็สิพาลูกน้องไปปักหลักอยู่วิเชียรบุรีเลยมืออื่นแต่ว่าก็ไปนอนพักแรมเฉยๆนะ พรุ่งนี้อยู่ที่หัวหมากแล้วก็สมุทรปราการนะครับ ของแอนนะครับอยู่ที่ตลาดตอกแตก แพร่กษาอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
สองทุ่ม
สองทุ่มใช่ไหมฮะ งานที่สองน่าจะเป็นเที่ยงคืนใช่ไหมครับ
น่าจะใช่
อยู่ที่หัวหมากบางกะปินะฮะ ไปให้กำลังใจกันก็จะได้เจอแต่ผมไม่ใช่ศิลปินนะพรุ่งนี้ผมทำหน้าที่แอดมินนะครับ ตั้งเพจน้องแฝดเลยบอสแม่แม่เพิ่น จังเมนอยากโอนมา <laughs> ติดตามทั้งเพจคุณยายคุณแม่คุณย่า ส่งกำลังใจให้หมอลำใจเกินร้อยทุกคนนะครับพี่บี บีปาลาวีแม่แม่ เขามาคอมเมนต์ได้ไร อีหลาเห็นยังอยู่บีอยู่กาฬสินธุ์หรืออยู่ไส
มันเป็นนางเอกกับมาเด้อ
ได้ยินบ่อรดีว่ามาเป็นนางเอกกับมาเด้อว่าซั่น มามาพ่อขึ้นมาแล้วล่ะปีหน้าอายว่า บีพักไปกี่ปีนะแม่ สองปีใช่ไหมหรือปีเดียว
นางเอกหลายปีนะ
สองปี บีพักไปกี่ปีแล้วบี พี่บี